ศึกษา ระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาเอกครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาพุทธบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประวัติการศึกษาดูงาน ท่านศึกษาดูงาน การศึกษาโดยเฉพาะด้านการศึกษาเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในหลาย ๆ ประเทศ อาทิเช่น ประเทศออสเตรเลีย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และก็แคนาดา ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอเชิญทุกท่านพบกับท่านดรธีร์ ภวังคนันท์ค่ะ
ขออนุญาตพวกเรานะครับวันนี้เวลาน้อยมาก จริงๆเรื่องนี้ใจผมอยากให้มีเวลาสักวันหนึ่ง เป็นอย่างน้อย แต่ถือว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้น ที่ท่านจะต้องดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ ทำความเข้าใจให้ลึก เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า วันนี้สถานการณ์เด็ก เปลี่ยนไปอย่างรุนแรง วันนี้ท่านจะพบว่าวิธีการจัดการชีวิตของเด็กเปลี่ยนไปอย่างมากมาย ผลกระทบนี่มาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาแล้วเด็กสามารถเรียนบนหน้าจอกับท่าน เล่นเกม และ คุยโทรศัพท์พร้อมกันสามอย่าง ทำให้กระบวนการคิดการจัดการบิดเบี้ยวไปหมด วันนี้ภารกิจสำคัญของท่านก็คือต้องดึง เด็กเข้าร่องเดิมให้ได้ให้เยอะที่สุด ก่อนที่สถานการณ์นี้ จะบานปลายไปอีกประมาณห้าปีข้างหน้า กระบวนการทำงานของเราข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือ ท่านจะขาดกำลังใจได้ง่าย เพราะ ทำไปแล้วเนี่ย ไม่เห็นผลในทันที เพราะฉะนั้นพวกเราในฐานะที่จะเป็นแกนสำคัญหรือเป็น ขุนพลหลักของสพฐเป็นแม่ทัพหลัก พวกเราตรงนี้ในห้องนี้ผมใช้คำว่าเป็นแม่ทัพแล้วก็เป็นรองแม่ทัพ เพราะว่าท่านมีสิทธิ์ในการบัญชาการรบหน้างานของเราเต็มกำลัง ไม่เหมือนกับผอ.สำนักซึ่งต้องรบตามที่ท่านเลขาสั่งเท่านั้น ภาระงานจะไม่เหมือนกัน แต่ภาระงานของสำนักจะครอบคลุมทั้งประเทศ อันนี้ลักษณะไม่เหมือนกันทีนี้ของท่านเนี่ยคือเขาเรียกว่าอุปกรณ์รถลาม้าช้างทุกอย่างอยู่ในมือหมด อยู่ที่ท่านจะปรับบริบทให้เหมาะ กับสถานการณ์หน้างานอย่างไร ดังนั้นวิธีการทำงานท่านต้องหมั่นประเมินสถานการณ์หน้างานของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ท่านที่เป็นรองก็ต้องเตรียมตัวขึ้นเป็นผอ.เขตความหมายคือท่านก็ต้องเตรียมการประเมินหน้างานช่วยท่านเขต อย่ามองแค่ว่าเป็นรองแล้วก็ทำงานเฉพาะ สองสาม งานที่มอบ ภารกิจรองทุกคนมอบกลุ่มงานแล้วมอบ area ด้วย ความหมายคือใน area นั้นท่านต้องดูทุกเรื่อง ไม่ใช่ดูเฉพาะเรื่องที่อยู่ในความรับผิดชอบเท่านั้น ซึ่งเท่ากับว่ากระบวนการนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ท่านได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือเตรียมตัวที่จะขึ้นเป็นผอ.เขตตัวจริงในอนาคต นี่คือประเด็นสำคัญ ใครที่สามารถทำงานทั้ง area แล้วก็ฟังก์ชันได้ดี ก็จะเป็นคนที่ชี้ชะตาหรือกำหนดอนาคตตัวเอง เพราะว่าวันหนึ่งเวลาคัดคนขึ้นเนี่ย เราก็จะดูความพร้อมศักยภาพ แล้วเราก็ไม่คาดหวังว่าจะสูญเสียพวกท่านไปในระหว่างทาง สิ่งที่ท่านต้องทำคือท่านต้องทำตัวให้สามารถเดินต่อหรือใช้ชีวิต แล้วก็สามารถดำรงตน หมายถึงครองตน ครองคน แล้วก็ครองงาน ครองตนเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวท่านในการใช้ชีวิต ซึ่งอันนี้เราห้ามไม่ได้ ผลลัพธ์ของการทำงานบางอย่างก็จะเกิดขึ้นจากผลของการครองตนของท่าน ครองคนเนี่ยหลายท่านถ้าทบทวนตัวเองและประสบการณ์ในการครองคนน้อย ท่านก็ต้องเติม skill เรื่องนี้ ไม่ต้องรอให้ใครสั่ง ครองคนคืออะไรบ้าง คือหนึ่ง ท่านต้องนั่งในหัวใจผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมด วันนี้ท่านเป็นผอ.เขตแล้ว ท่านเป็นรองเขตแล้ว ลูกน้องมี สองสามพันคน ไม่ได้มีพิจารณาแค่คนสองคนหรือแค่คนในเขต มีคนในการรับผิดชอบโรงเรียนหรือลูกค้าหรือเป็นหมื่น วิธีคิดจึงต้องคิดใหม่เปลี่ยนใหม่ บางพื้นที่ได้ประสบการณ์พิเศษเร็ว ก็โตเร็ว บางพื้นที่ดูเหมือนสงบเสงี่ยมสบายดี แต่ข้อจำกัดคือท่านจะขาดประสบการณ์เข้มข้นทำให้การโตหรือความพร้อมท่านช้า ทีนี้พอความพร้อมช้าก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะก้าวพลาด ผมเชิญชวนทุกท่านวันนี้ว่าหลังจากวันนี้วันนี้เป็นแค่การอบรมที่มันเจอกันแค่แป๊บเดียว ซึ่งเหมือนกับทีมโรงเรียน ทีมเขตวันนี้ผมเชิญชวนทำหลายเรื่องมากเพื่อทำให้มีความพร้อมระดับโรงเรียน หัวใจของการทำงานของเขต ก็คือท่านต้องขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในหน้างานตัวเอง โดยสิ่งที่ผมชวนคิดมีอยู่สองสามเรื่อง มันเมื่อยขี้เกียจถือ เรื่องเรื่องที่หนึ่ง ก็คือ ท่านต้องมองเป้าหมายตัวเองให้ชัด เป้าหมาย ให้เวลาเท่าไหร่ สักสิบนาทีเนาะสิบห้านาที ถ้าพร้อมแล้วบอกแล้วกัน แต่ผมจะพูดให้เสร็จสรรพเบื้องต้นรอบนี้หนึ่งภายในสิบห้านาที ใครฟังไม่ทันก็ ก็แล้วไป แล้วเดี๋ยวมีขมวดตอนท้ายอีกวันนี้ผมจึงจำเป็นแล้วก็ได้ไปกราบเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งครูหยุยที่พบกับเราแล้วเมื่อกี้นี้นะครับได้เล่าให้ฟังแล้วก็วาง แรงบันดาลใจและให้เข้าใจพวกเราในการทำงานทั้งเดี๋ยวเชิญอัยการดาว ซึ่งเป็นอัยการที่มีประสบการณ์สูงมากในเรื่องของคดีเด็กและเยาวชน รวมถึงให้มาพูดกับเราเรื่อง ประเด็นองค์ประกอบเรื่องการฟ้องหมิ่นประมาท เราจะได้ป้องกันตัวเองและรู้อะไรควรพูดไม่ควรพูด แล้วก็เชิญหมอสรายุทธมาซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติว่าด้วยการบำบัดยาเสพติดบรมราชชนนีเนี่ย ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกยาวผมเรียกว่าสบยช ซึ่งเป็นคนดูแลโรงพยาบาลยาเสพติดเจ็ดแห่งในประเทศไทย ก็จะมาเล่าเรื่องกฎหมายยาเรื่องสถานการณ์ยาอะไรก็ตาม แล้วก็ตามด้วย คุณทองไพรำซึ่งเป็นทีมงานของพวกเราในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุ้มครองเด็กซึ่งวันนี้ทุกเขตมีคุ้มครองเด็กหมด นะครับแต่ว่าท่านจะเคลื่อนยังไงให้โรงเรียนคุ้มครองเด็กเนี่ยเป็นฐานในการที่จะขยายองค์ความรู้เรื่องนี้เข้าไปสู่โรงเรียนอื่นแล้วทำให้ทีมงานฝ่ายโรงเรียนปลอดภัยมากขึ้น แล้วมีใครอีก อ๋อแล้วก็มีผมเชิญ ขออนุญาตให้ท่านวรางคณาจะเป็นท่านผอ.เขตกทมเป็นคนที่ moderator และจะเติมความเห็น รวมถึง ดร.อภาพรซึ่ง เป็นผอ.โรงเรียนที่มีประสบการณ์สูงในการทำเคสมาเป็น moderator แล้วก็จะเล่าแลกเปลี่ยนท่านบางอย่าง เท่าที่เวลาจะอำนวย ทั้งหมดเนี่ยเพื่อเห็นภาพบางอย่างที่ ที่หลายท่านอาจจะมองไม่ชัด ให้ชัดขึ้นแล้วก็หวังว่า ทั้งหมดที่ที่จัดการกันวันนี้ จะทำให้พวกท่าน ขับเคลื่อนงานไปได้อย่างดีและอยู่รอดปลอดภัย เพราะว่า เราไม่อยากสูญเสียใครไปแม้แต่คนเดียวในระหว่างทาง สิ่งที่อยากบอกท่านก่อนอันดับแรกก็คือเป้าหมายต้องชัด เป้าหมายต้องชัดวิธีการดูเป้าหมายทำยังไง ให้ดูจากยุทธศาสตร์ชาติ ตัวนี้แผนเท่าไหร่ครับ สิบสามอันนี้ว่าแววตอบได้ใช้ได้ แผนสิบสาม อีกสองแผนถึงครบยุทธศาสตร์ชาติแผนสิบสามที่สุดปีเจ็ดสิบยุทธศาสตร์ชาติที่สิ้นสุดปีแปดสิบ ระหว่างที่เรางงๆแล้วก็สับสนแล้วก็ลืมๆไปแล้วเนี่ย ฝ่ายมหาดไทยเตรียมการแผนสิบหกแล้ว มหาดไทยเริ่มประเมินสถานการณ์ปีแปดห้าแล้ว ความหมายคือพวกเราในฐานะเป็นแม่ทัพของฝ่ายสพฐที่จะต้องทำงานล่วงหน้าเนี่ยท่านต้องคิดไปไกลครับ วันนี้ต้องมองไกลกว่าที่ เห็นแต่ละวันกว่าที่เห็นแต่ละปี ท่านต้องมองไกลไปถึงแผนสิบ สี่ สิบห้า ประเมินสถานการณ์ว่า ท่านจะสร้างมนุษย์ ที่น่านยังไง สร้างมนุษย์ ที่สุโขทัยยังไงสร้างมนุษย์ที่ชุมพรยังไงที่ชัยยายังไงที่อุบลราชธานียังไงที่อุดรยังไงที่นครพนมยังไง จะมองไงให้มันชัด นี่คือเป้า ท่านต้องดูแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี เพราะแผนเนี้ยครม.จะแตกลูกทำงานในแต่ละกระทรวงทบวงกรม เสร็จแล้วก็ถูกกำหนดออกมาเป็น เป็น ควิกวินหรือเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีแต่ละท่านที่มาคุมกระทรวง ซึ่งท่านปัจจุบันก็คืออะไรครับ เรียนดี มีความสุข ลดภาระ ครูแล้วก็ลดภาระผู้ปกครองแล้วก็ลดภาระนักเรียน แล้วก็ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันแค่นี้เองท่านให้ประเด็นง่ายๆแล้วมีประเด็นย่อยอีกยี่สิบเจ็ดประเด็น กระบวนการนี้ท่านต้องศึกษาให้เข้าใจว่านี่กรอบ concept ในการเคลื่อน ซึ่ง ทุกรัฐบาลรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมองตัวยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีและกำหนดเพื่อให้ hit to the point ให้เคลื่อนไปให้ได้แล้วตกผลึกให้ได้ว่าจะรบชนะทำยังไง ในขณะเดียวกันท่านทั้งหลายทุกคนอยู่ในพื้นที่ ท่านต้องชำเลือง ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้การจังหวัดเป็นผู้แทนรัฐบาลกลาง และเขาต้องมองภาพทั้งหกยุทธศาสตร์เนี่ย ใน sector ต่างๆปรับลงมาให้ matching กับ จังหวัดนั้นๆ สิ่งที่ท่านต้องไปตามดูคืออะไรครับ ไปดูแผนพัฒนาจังหวัด โดยเฉพาะแผนพัฒนาระยะยาวเช่นแผนห้าปีของจังหวัด หรืออย่างน้อยแผนหนึ่งปีก็ยังเห็นภาพบางอย่าง แล้วเอามาปรับ เพราะเราเองเป็นส่วนหนึ่งของยุทธชาติเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวง บูรณาการให้เห็นภาพของปลายทางว่า เราจะผลิตมนุษย์ ที่ เชียงราย อย่างไร ที่สุพรรณอย่างไร เมื่อบูรณาการนี้ปุ๊บท่านจะเห็นภาพบางอย่างที่มันตกผลึกออกมา ท่านถึงจะสามารถทำงานได้ แล้วก็วางแผนไกลไปกว่านั้นผมชวนทุกท่านว่ากลับไปวันนี้ทุกเขต ควรจะมีแผน ระยะ ยาวถึง ปีแปดสิบ โดยโดย ต้องเคลียร์แผนของตัวเองให้ชัดภายในแผนสิบสามก่อน ต้องเบรกดาวน์รายละเอียดของแผนสิบสามมารู้ว่าแต่ละปีท่านจะต้องวางแผนทำงานยังไง เพื่อกระตุ้นหรือเพื่อกระเพื่อม กระบวนการ แล้ว กำหนด ทิศทางหรือไอเทมหรือประเด็นสำคัญของแผนสิบ สี่กับสิบห้าไว้ล่วงหน้า โดยกำหนดภาพลักษณ์หรือปลายทางว่ามนุษย์ที่ท่านจะรับผิดชอบผลิตเนี่ยหน้าตาของมนุษย์ที่นั่นต้องเป็นยังไง แต่ผมขออนุญาตชวนให้ท่านจับหลักง่ายๆไว้ก่อน สามคำสามประโยค หนึ่ง เด็ก ต้องรู้จักท้องถิ่นของตัวเอง ลึก ไม่ใช่แค่รู้จักดีนะครับ ต้องรู้จักลึก เพื่ออะไรครับ การรู้จักลึกจะทำให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง และ มีองค์ความรู้พื้นฐานของท้องถิ่นนั้นๆ ที่จะนำไปใช้ต่อยอดในการสร้างอาชีพในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ในการทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม น่าน มีลายชนิดหนึ่งซึ่งบัดนี้ยังไม่มีใครมาใช้ผมพูดมาเป็นสิบปีแล้ว ยังไม่เห็นมีใครมาใช้เป็นรูปธรรมสักที เด็กน่านวันนี้ ไม่รู้ไหมว่าน่านเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ต่อภูมิภาคอาเซียน ต่อต่อแหลมทอง ผมว่ารู้น้อยวันนี้ น่านมี กษัตริย์ปกครองมากี่พระองค์ ใครมาจากน่าน กรุณาอย่าหลบหน้า เอาปรบมือให้หน่อย อย่างน้อยก็รอดตายไปหนึ่งจังหวัด เห็นความยาวไหม น่านมีกษัตริย์ปกครองตั้งหกสิบสี่พระองค์ เพิ่งมาสิ้นสุดสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งจำเป็นต้องรวมประเทศผมก็เพิ่งรู้จากพี่แหม่มว่า ผอ.แหม่มว่า พระเจ้าน่านต้องมีหนังสือขอสวามิภักดิ์มาที่กรุงรัตนโกสินทร์เพราะว่ากำลังจะถูกฝรั่งยึด ซึ่งไม่ใช่แต่น่านนะครับหมายถึงเชียงใหม่คือตอนบนทั้งหมดเนี่ยเข้ามากำลังจะถูกยึดมาเลย ซึ่งท่านในหลวงรัชกาลที่ห้าไม่เก่งไม่รวมตอนนั้นเนี่ยไม่กำหนดระบบการปกครองใหม่ปังกลายเป็นประเทศเดียวเนี่ยนะครับเราถูกยึดไปแล้ว นี่คือประวัติศาสตร์ที่มัน ทำไมเด็กน่านไม่รู้อ่ะ ต่อไปนี้ เด็กน่านต้องรู้นะครับพี่แหม่มต้องทำให้เด็กน่านรู้ให้หมด ต้องเปิดเวทีเล่าเรื่องน่าน ย้ายเมืองกี่ครั้ง มีกษัตริย์ปกครองหกสิบสี่พระองค์เนี่ยแล้วมีอะไรทำไมน่านถึงยืนยงมาได้ขนาดนี้ มากกว่าเจ็ดร้อยปีถูกไหม ใครมาจากลำพูน ไม่ยอมมอบตัว เริ่มระแวง พระธาตุหริภุญชัยอายุเท่าไหร่ ลำพูนเนี่ยใครลำพูน เรียกชื่อเดี๋ยวเอ่ยชื่อนะ ใครตอบแทนได้มั่ง เท่าไหร่ พันสองร้อยปี จากไหนจากไหน ท่านชื่ออะไร สมุทรสาคร แล้วเที่ยวไปรู้ทางเหนือทำไมอ่ะ โอเคปรบมือให้ท่าน ท่านรองรองเขตใช่ไหม โอเค จริงๆพันสี่ แต่ถือว่าใกล้เคียงใช้ได้ พระธาตุลำปางหลวงก็พันสี่ร้อยปี เพราะอะไรเพราะว่า ผู้ครองนครพระธาตุตรงนครลำปางตอนนั้นก็คือลูกของ กษัตริย์ ของ ลำพูน พระธาตุนาดูนอีสานเท่าไหร่ พันกว่าปี พรหมชาติชายาพันกว่าปีเวสาลีพันกว่าปีนครศรีเทพพันกว่าปีครับ แล้วเราเลือก เอา เมืองไหนที่เป็นต้นกำเนิดของประเทศไทย ไม่มีใครสุ่มให้หน่อยนะ ใครถือถือไมค์ไปหน่อยได้ไหม ตรงไปเลย เอาคนที่เห็นก่อนเสื้อสีส้มก่อนเลย ใส่เสื้อเด่น เอาส้มส้มแรกอ่ะส้มแรกก่อน รายงานตัวหน่อย
ค่ะ เรียนท่านดรธีภวังคนันท์นะคะ ดิฉันนิรัติศัยสิทธิรักษ์ค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งค่ะ ก่อน
แม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง
ค่ะ ถ้าให้ตอบก็ต้องตอบแม่ฮ่องสอนค่ะเพราะตอนนี้อยู่แม่ฮ่องสอนค่ะหมื่นปีค่ะท่าน
ฮะ
แม่ฮ่องสอนค่ะ
ไม่ผมถามว่าอะไร
เมืองที่เป็นเมืองต้นกำเนิดของประเทศไทยอะค่ะ ตอบแม่ฮ่องสอน
เราเรียนประวัติศาสตร์คำถามคือประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยเรานับเริ่มต้นที่ที่แรกที่ไหน
กรุงศรีอยุธยาค่ะท่าน โอสุโขทัยค่ะ
ปรบมือให้หน่อยถือว่ามีส่วนร่วม
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
กรุงสุโขทัย อ่ะส้มสองคนไหน วิ่งเข้าห้องน้ำไปแล้ว เอาเอาคนถัดไปเอาใกล้ๆเอา กรุงสุโขทัยอายุเท่าไหร่
ค่ะเรียนท่านดรธีภวังคนันท์ค่ะดิฉันนางสาววรินทร์ปัดกองค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอนค่ะ กรุงสุโขทัยใช่ไหมคะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีค่ะ
เหรอ
ประมาณค่ะ
อ่ะ ใครอยู่กรุงโขใครอยู่อยู่โขทัยมั้งเหรอ อ้าวเชิญ เท่าไหร่ครับ รายงานตัวหน่อยรายงานตัวหน่อย
ครับผม อาลีวรรณชัยนะครับสปสุโขทัยเขตหนึ่งครับ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีครับท่านครับ
โอเค ผม อยากให้ท่านทบทวน เรื่องเหล่านี้ในใจท่านทุกคน ท่านต้องรู้จักประเทศไทยลึกกว่านี้ เราเป็นผู้นำที่จะสร้างมนุษย์ เมื่อกี้ผมพูดถึงการสร้างมนุษย์ที่รู้จักท้องถิ่นดี ก็คือรู้จัก ตัวเองดี รู้จักภาคภูมิใจตัวเอง แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ เช่นลายบางลายหรือองค์ความรู้บางอย่าง ใครมาจากจันทบุรี จันทบุรีเนี่ยผมไปตามไปเยี่ยมแล้วพบบอกว่าเขาเอาไอ้ต้นไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยไปใส่ในลูกประคบ แล้ว แล้ว มันเป็นต้นไม้ชนิดพิเศษ โรงเรียนยังไม่มีเนี่ยบอกว่าเอาไปเอาไปปลูกในโรงเรียนด่วน แล้วทำลูกประคบเนี่ยให้มันวันนี้ทราบว่าจดลิขสิทธิ์แล้ว ของพี่แหม่มก็จดลิขสิทธิ์แล้วถูกไหม กาแฟไผ่ยักษ์ ผมตามจนจดอะ เพื่ออะไรเพื่อให้มันได้ได้มูลค่าเพิ่มครับนี่คือองค์ความรู้ท้องถิ่น ที่เป็น value added ที่มันจะต้องทำเพิ่ม มีโอกาสไปถามกันเองเนาะกับน่านเขตสอง แล้วก็น่าจะเป็นสพมจันทบุรีทบุรีมาปะอยู่ไหน จันทบุรีตราด โรงเรียนอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้อีกแล้วเราความจำไม่ค่อยดี ไปถามดู อันนี้ก็จดลิขสิทธิ์แล้ว มันกระบวนการนี้ เราเองต้องรู้หลักๆรู้ความเป็นมาหลักๆแล้วก็รู้จักท้องถิ่น เหตุที่ถามคำถามเมื่อกี้เพราะว่า ประวัติศาสตร์เรามีต้องย้อนไปเป็นหมื่นปีที่แม่ฮ่องสอน ผมไปถามประโยคนี้แล้วที่แม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองมีมนุษย์ อยู่ใน ในประเทศไทยเนี่ยที่สืบค้นได้เนี่ยอายุเก่าแก่ที่สุดอยู่ที่ปางมะผ้า นั้นต่อไปนี้ทีมแม่ฮ่องสอนต้องรู้เรื่องนี้ คนในประเทศไทยก็ต้องรู้ เมื่อกี้พระบรมธาตุชัยยาอะไรก็พันๆกว่าปีหมดคำถามผมคือ มีใคร ไม่สงสัยกันบ้างหรือไงว่าทำไมเรานับเอาประเทศไทยที่สุโขทัยแค่เจ็ดร้อยปี มีใครเคยถามคำถามแบบนี้ไหมครับ ผมเรียนพวกเราว่านี่คือคำถามสำคัญที่จะจะทำให้เด็กๆเข้าใจ รักประเทศไทยจะทำให้เด็กมันเลิกทะเลาะกัน จะทำให้คนทั้งหมดมันมีแกนสำคัญเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ แล้วก็ ลดลาวาศอกกัน แล้วหันหลังกันสู้เพื่อประเทศไทยมากกว่าที่จะมานั่งทะเลาะกัน รักประเทศไทยทำให้ซาบซึ้งว่า บรรพบุรุษของเราตั้งแต่บุรพกษัตริย์ จนกระทั่งถึง คนธรรมดา ที่เป็น บรรพบุรุษเราเนี่ยตั้งเจ็ดแปดร้อยปีเนี่ย เอาเลือดเอาเนื้อทาแผ่นดินไว้ เราถึงมีวันนี้ที่มานั่งคุยกันวันนี้ เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องมานั่งทะเลาะกันเสียเวลา มีหน้าที่ช่วยกันสร้างชาติครับ ทหารมีหน้าที่รักษาสมดุลกำลังไม่ให้มันเกิดปัญหาไม่ให้เรามานั่งคุยแบบนี้ไม่ได้ ถ้าทหารรักษาไม่ดีป่านนี้เราต้องมานั่งสต็อกอาหาร พรุ่งนี้จะมีกินไหมอีกสามเดือนจะมีกินไหมเพราะไม่รู้จะเกิดระเบิดลงที่ไหนเมื่อไหร่ ต้องถามคนที่กลับมาจากประเทศแถวตะวันออกกลาง เขาเข้าใจดี วันนี้เรายังมีความสุขไปมาได้เนี่ย เพราะว่าพี่น้องเราเราของเราเนี่ยที่เสียสละนอนอยู่ตามแนวชายแดน เสียสละรักษาสมดุล เสียสละฝึกหนักท่านไปดูคลิปทหารที่เขาฝึกหลักสูตรพิเศษ โคตรทรมานโคตรบ้าแล้วฝึกทำไม ขุนรองปลัดชู กรมเมืองวิเศษชัยชาญ อ่างทองมาไหมอ่างทอง อ่างทองไหนอ่างทองอยู่ไหน ขุนรองปลัดชูเอาคนไปเท่าไหร่ เสิร์ชใหญ่ ขุนรองปลัดชูเป็นกรมการเมืองวิเศษชัยชาญได้คำสั่งให้เอาอาถมาศสี่ร้อยคน ไปยันศึกพม่าที่ประจวบคีรีขันธ์ สี่พัน คน วันที่ล้อเกวียนหมุนจากวิเศษชัยชาญ ทุกคนรู้ตัวดีว่าไปตาย ไม่มีทางที่ สี่พัน คนจะยันศึก สี่ สี่ร้อยจะยัน สี่พัน ไว้ได้นานสักเท่าไหร่ แต่เป็นการประวิงศึก ประวิงเวลาไม่ให้มันลัดทับมารวมกัน แต่ว่า วันที่คนสี่ร้อยคน ล้อเกวียนหมุนจากวิเศษชัยชาญเนี่ย ผมถามใจท่านวันนี้ ให้ท่านเดินทางสามเดือนไปตายเพื่อชาติ กล้าไปเปล่า ใครกล้าไปยกมือขึ้นเดี๋ยวส่งไป ได้ไปเรียนรู้ว่าเวลาทหารก็ทำงานตอนกลางคืนทำยังไง เราส่งไปเป็น เป็นทีมงานหน่วยชี้เป้าของทหารหน่อย แล้วไปตายหมด สี่ร้อยคนเรียบ คนสุดท้ายคุณรองปลัดชูเนี่ยถูกจับขึงมือขึงเท้าและเอาหลาวสวนทวาร ตายโคตรทรมาน จึงรักษาแผ่นดินเดียวให้ท่านได้ ตายกันมาเจ็ดร้อยกว่าปี วันนี้ผมเพียงขอแค่ท่านทั้งหลาย ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ตัวเอง ในบทบาทที่ท่านปรารถนานี่แหละท่านอยากมาเป็น แต่ขอให้ทำให้เต็มกำลัง ทำให้ ลูกหลานของเราได้เข้าใจเรื่องนี้ และ รักษาชาติต่อจากเรา วันนี้เด็กมีอยู่แค่ สี่แสนแปดหมื่น ต่ออายุ ผมรุ่นผมประมาณสัก แปดเก้าแสน หายไปครึ่งหนึ่ง ถ้าท่านดูแลเขาไม่ดีไม่สร้างเขาให้เข้าใจเรื่องนี้ ประเทศชาติอยู่ไม่ได้ ดังนั้นดังนั้นผมขออนุญาตว่า เซสชั่นนี้เบื้องต้นเดี๋ยวก่อนจะพบท่านอีกรอบนึงเนี่ย ผมขออนุญาตบอกกับท่านว่า ขอความกรุณาพวกเราตั้งใจที่จะเรียนรู้ทุกเรื่องที่ท่านเลขาธิการได้กรุณาคัดสรรมอบมาให้ งกทุกความรู้ งกทุก ทักษะและวิธีการ เพื่อนำกลับไป รับใช้ชาติ ในภาระของเรา ผมขอให้ท่านรบหน้างานของท่านให้เต็มกำลังเพื่อประเทศ ไม่ได้ขอให้ไปตาย ส่วนจะขยับไปอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่บุญกรรมของท่านต้องเผชิญ แต่ว่าภาระงานวันนี้คือผมเชิญชวนทุกท่านในเบื้องต้นรอบแรกว่าอยากให้ท่านตั้งอกตั้งใจเรียนรู้ทุกเรื่องกลับไปทำงานเต็มกำลังแล้วก็ ทำหน้าที่สร้างมนุษย์ ที่ดีที่สุด ให้กับจังหวัดตัวเอง เพื่อรักษา แผ่นดินนี้ไว้เพื่อรักษาชาตินี้ไว้ให้เขามีความสามารถในการดูแลแผ่นดินนี้ต่อไปจากเรา เบื้องต้นจะขออนุญาตท่านประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะทราบว่าวิทยากรท่านจะพร้อมแล้ว คือที่พูดได้รอเวลาวิทยากร ท่านไอไปไหนท่านไอ ท่านไอรออยู่ใช่ไหม ท่านไอคือท่านอัยการ